เดี๋ยแม่ไปเดีแม uh> ่โสรงโสรงเกัยาเด้ามาเขามนนลานเข้ามา้ามาเามเยทิกันเด้อน้อยเด้อเด้อตซก่เด้อมจากเบิ้งกันเนาะม่มีเบิ้งแล้วนาน เปิดเสียงแล้วได้อมันซิมาแล้วได,ด้ไบัดนนอเ้าจับกลองจับกลองของไปของมันเสียงมาแล้ว <c oughs> เสียงมาแล้วเออเยอ่า่ อยากดกันจากีฮะตัว้ามดีเลยอยากให้้อยากใายเด้ผู้ใดอยากใายก็ายูด้อผเปนนี่มแจ้งซวเรนคีนมันเนียเอาแน่ว้ยพาเอาฮ็ดได้กันขึ้นยืนบั่งยุกคนยากบางนะอนี้คนนีก็มีซีดในหน่อยนอนะะคนยากบางวันธรรมดาแน่นี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันฮอตนี่เด็กนกยุมันฮอตนี่เด็กขน่อยนกยงกับฮอตนี่หมดเลยจ้อจ้อนี่นะขน่อยเด็กผลไมากัน่กเนเขาเกิดเศร้าเกิดแร